อะไรวะ thesis เรื่องไรเดอร์เลย เชียร์กูนะเชียร์เรื่อยๆแล้วพอพูดถึง
ไม่ถึงใครไอ้ที่ใคร
ไม่หมายถึงกู
ไม่ถึงเตี้ยเหรอไอชิบอย
เออ เออ เออใช่ที่ทำ thesis ไรเดอร์มันลืมคิดว่ากูไม่คิดแบบอะไรถ้ากูทำเรื่อง thesis เนี่ยมึงไม่คิดหรอกว่ากูจะโดนลิขสิทธิ์อะ
อืมก็ใช่ แต่ว่าส่วนหนึ่งอ่ะกูขอบอกอย่างหนึ่งถ้าเราศึกษาเราบอกว่ามาศึกษามันไม่น่าจะโดนเลยนะเพราะมันก็เคยมีคนทำหัวข้อหนึ่งเว้ยคือการเมืองในโลกวันพีซอ่ะมันยังไม่เห็นโดนเลยเลย
เออ เออ
เออก็ลองคิดดู
มันได้ใช้อะไรรูปอะไรมาใช้ปะล่ะมาประกอบปะล่ะสื่ออย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่อ่ะไอ อย่างนี้ ถ้าเราสามารถเลือกได้เว้ยว่าเราจะอธิบายเป็นคำพูดหรือเป็นรูปประกอบแต่ว่าถ้าเป็นแบบสิ่งที่เราแบบได้รับมาเราก็ต้องอธิบายเว้ยเจรูปประกอบอ่ะถ้าเป็นเรื่องที่แบบมันไม่ได้เกี่ยวกับของไม่ได้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่มันมีอยู่อ่ะ
อืม
หรืออะไรที่มันแบบไม่เขาเรียกว่าอะไรวะ มันเป็นของที่แบบที่เราต้องให้เห็นน่ะเอออันนั้นน่ะมันถึงต้องมีเว้ยมึงเก็ตไหม แบบสมมติอะมีรูปปั้นมีเมืองอาราบัตตามีอะไรมึงต้องใช้รูปเออ
อืม
อ่า
อืม
อธิบายประมาณนี้ก็คือ
เนี่ยนี่ไงกูถึงบอกนะถ้าสมมติกูทำ
มันจำเป็นไง
thesis บอกเกี่ยวกับไรเดอร์ตัวนี้คือดีเคดนะครับกูก็ต้องเอารูปดีเคดมาใส่แล้วแต่ละอันนี่แหมไอสัตว์เอ้ย เฮ้ย ดีเคดดิฉันจะเอา fan art เหรอ fan art ก็ต้องสมมติแบบไปขออะไรต้องคนวาดอย่างเงี้ยอ่ะจริงปะล่ะ
ถ้าไม่อยากให้เหนื่อยก็วาดเองสิวะ
เออไม่ใช่นี่ เอาวาดเอง
เออถ้าไม่อยากให้เหนื่อยมึงวาดเป็นจีบีโง่ๆก็ได้เออง่ายๆลายเส้นง่ายๆเออ
เออ เออ
จบ
โอเคนะ
ทีบีไหนวะ
ก็หัวโตตัวเล็กไง
ตัวติดตัว เล็กเออเออเออ
อ๋อ
วาดแค่นั้นพอไม่ต้องเอาเยอะ
อืม
เอ้ยเว้น
อืม
กูหยอกเล่นแค่นี้มึงปากแซบมากเลยอะถ้าไอ้ไม้มาถึงนี่คือไอ้ไม้บอกอู้ยแน่ๆเลย
ลืมไปเออวันเสาร์นี้ก็อย่าเพิ่ง
อะไรวะอะไรวะเรื่องเฮียอะไรปากแซ่บเฮียอะไร
เฮ้ยมาแล้ว
กูไม่เห็นรู้เรื่องเฮียอะไรเลย
ไอ้เฮียนี่ไงกูจะเย็ดตูดมึงไง
อะไรวะ
นี่ นี่รู้ไหมรักหลอกจึงหยอกเล่นใช่ไหมครับใช่ไหมครับน้องซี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 ข้าวสารรีวีไอ้
นี่ RCC นี่อะไร CC ผมเขียวๆป่ะชอบกินพิซซ่า
ซีทูซีทูดีกว่ากูเรียกซีทูน่ารักกว่าเยอะ
ไอ้นี่เออเพิ่งไปนี่มาเป็นไงครับโตโกะเขามีคู่แข่งแล้วฉันจะเป็นราชาปีศาจ
เออยุคเลวะก็ยุคเลวะเออแถมแม่งคนละเวิร์ดด้วย
ราชาปีศาจ จอมมาร จอมมารนั่นไอ้นี่
นี่มาปิเปอร์ดูช ดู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 
แล้วเห็นอะไรนะดูตอนแรกนี่character ราชานี่คุ้นๆนะ คุ้นๆเหมือนไอ้นี่มา
มาได้เวลาคุยภาษาอังกฤษกับฝรั่งเลยว่ะ
ฝรั่งฮัลโหล
Hello hello โอ้ เวท
บางทีกูอยากจะพูดถึงอังกฤษนี่อยากจะไอ้นี่มากเลยสำนวนภาษาอังกฤษนี่ไอ้นี่เหลือเกิน อืม เคยเจอสำนวนอังกฤษอันไหนบ้างวะไอ้จิ๊บ
อืมอะไรอ่ะ
สำนวนอังกฤษ
แบบไอ้นี่ไง มันเป็นสำนวนอ่ะเคยไปไอ้นี่แป๊บหนึ่งเอ้ยเคยไปเจออะไร comic ไอ้ที่เขาวาดของฝรั่งใช่ป่ะ แล้วเรากูก็ลองก๊อปข้อความไปอ่านแล้วแม่งแปลออกมาเป็นอะไรไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เอากูไปอ่านอ๋อมันเป็นสำนวนอ๋อ สำนวน เหมือนไปเจออะไรนะเพการ์ดอะไรสักอย่างอะเพอากาศอะไรสักอย่างของฝรั่งใช่ป่ะ อ่าแต่พอไปดูอ๋อไอ้เหี้ย อ๋อเป็นสำนวนแบบว่าอะไรนะเลือกทางถูกอะไรเงี้ย
ไม่แปลกแต่ประเทศแต่อันนี่มันก็มีสำนวนแบบไม่เหมือนกันนี่
เลือกถูก เออสำนวน
เราก็ไม่เข้าใจ
โน้ไม่เอาเดี๋ยวมันต่อย
เขาก็ไม่เข้าใจสำนวนเราเราก็ไม่เข้าใจสำนวนเขาเหมือนกัน
อืม
เหมือนกับมุกอ่ะ
เออโนยา
มุกที่เขาแบบขำอ่ะแต่เราอะไรวะ
ใช่ไง
ยังไม่น่า
Hello，Hello，Hello，
Let's go เอาเหี้ย
能听得到我说话吗？按 V，
ควยพ่อมึงไอสัตว์
啥意思啊？按住。
Let's
ช่างเป็นอะไรที่บรรเจิดจริงๆ
มันเจิดเลิศเลย
เดี๋ยวดูดิดูที่คุณลงไปแล้วกัน
ไหนไหนอะ
ไหน ขอให้ร่มเย็นก็ถูกนี่ก็ถูกนะ
บรรเจิด ตรงตัวดี
ล่มมาเหรอ
Chicago,
เออนาธานไอ้เหี้ยกูไม่สนใจ
USA.
ขอให้ร่มเย็น
มึง
Slaughterhouse.
แต่นี่จะเอาใช่ไหมไม้
เอามุกต้นตีนกว่านี้อ่ะกลุ่มกูกลุ่มตลกมุก
ไม่ ไม่หมายถึงอุตะเนี่ย
เยอะกว่านี้เยอะเลยนะ
Can you hear me
สั่งพรไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ตายแล้วดีใจกับเพื่อนด้วย
bro ทำไมกูกด V แล้วไม่ขึ้นวะ Can you hear me? Can you hear me bro?
เปลี่ยนปุ่มหรือเปล่า
เปลี่ยนปุ่มเหรอไอ้เหี้ยกวนตีนเกิน
我操！
ถึงว่า
我终于先送起来。
ไม่เจอ
อ่า
Come on.
โอเคเดี๋ยว
เฮ้ย
สองทุ่มกูมา
ครับ
กินข้าวก่อน
เชิญครับ
啊！他怎么他要简化大恶魔？
เออ ตายยากจริงๆเนาะใช่ไหมจานเว้นเออแม่งบ่นใส่มันแล้วแม่งมาเลยเจ๋งเกิน
人生第一把。
จริงๆแล้วมีบอทไว้
哎呀，我带什么技能？
โชว์
ฟังอยู่นะ
โชว์โง่
กูละหมั่นไส้จริงๆเหี้ยอยากไปต่อยกับแม่วะ
年终放3到4次。
เมื่อไหร่แม่งจะเปิดแบบยิงประเทศกูสักทีวะกูจะได้ไปทำสงคราม เหี้ย
ฮะ
หมั่นไส้ขอเป็น
不能
ลองเปิดดูดิ
sniper rifle
这咋还呼？
ลองเปิดลองสั่งเปิดดูก่อนดิมันจะไม่ได้โดน
没，不是很清楚啊，别走哈。
ให้ต่อยไง
กูมั่นใจนะว่ากูแบบ sniper rifle ได้แบบ
早
หัวแตกแน่นอนอะอะไรอย่างงี้
知道我就带那个了，震慑技能了，直接把 BOSS 能震慑掉。啊，这还有个这个啊，我觉得这个 BOSS 应该比之前的还要牛逼一点啊！
ไอ้เหี้ยไอ้ไคฟงยู่หีไอ้สัตว์
啊，他那个之前技能都是放屁，什么安逸、冷冻机
ดูเป็นไงกูโง่เกินไงครับไม่มีเหี้ยอะไรในประเทศส้นตีน
啊。
เอาจากประเทศกูไปซะมืดซะแบบ
Hello，
แทบจะ100%แล้วบอกเป็นต้นตำรับโอ้โหเหี้ย
我看看我的小兵，不行，
แต่พอถามว่า
我第一次啊，
ใครเป็นคนคิดค้นก็บอกไม่ได้
我挂一下，我先挂一下场地。
บอกไม่ได้ไอ้เหี้ย
อ๋อได้ก็บอกว่าอ๋อเห็นในกำแพงเพชรครับ
อืมอะไรนะฮะ
这
ไอยเห็นอยู่ในกำแพงผู้ผิดเพชรมาเกี่ยว
เห็นในกำแพงแม่งบอกว่าจั่ว
เออ
怎么可以
ไทยอะจั่วไทยอะเออกูมีสลากไว้ด้วยไม่ได้ไปของกูเดี๋ยวเนี้ยไอ้เหี้ยกูถามจริงบ้านมึงเมืองมึงตรงไหนแม่งที่แม่งมีนี่นอกจากวัดอะไอ้ควยไอ้เหี้ยบ้านกูแม่งหน้าจั่วไอ้เหี้ยศิลปะเขมรพ่อเลยควย
嗯，是电击，
เหี้ยอ่อนไอ้สัส
是小猪
แค่บ้านทรงไทยก็เขียนมั่วแล้วว่าแบบเออเป็นของเขมรควยควยเมโม่ไอ้เหี้ย
啊！你需要回蓝钥匙。
ข้อมูลก็มั่วไอ้สัส
这个
ฝรั่งเศสก็มั่วไอ้เหี้ย
还有他
จะอวยแต่หลานตัวเอง
อ๋อ
回蓝一的钥匙
คุยไอ้เหี้ย
<laughs>
啊！
ฝรั่งเศสเหรออืมหลานหรือขี้ข้าวะน่ะ
ขี้คายไอ้เหี้ย
包我也给你们拿了。
แต่ก็โอ๋ไงเคยเป็นอดีตไงเหี้ยต้องโอ๋อย่างนี้
อืม
โอ๋ขี้ข้าตัวเองเหี้ย คือเอาจริงๆถ้าคิดนะแต่ตามหลักความเป็นจริงแล้วว่า
嗯，这个
คือต่อให้มึงว่าลากเส้นสันปันยังไงอ่ะมึงก็ต้องแบบเออดูภูมิประเทศด้วยไอ้เหี้ยแล้วมึงแม่งลากอยู่ดีลากแบบมาครอบเขาพระวิหารแล้วก็ดึงกูออกไปนั่นคือแบบเป็นกูถ้ากูเป็นสารโลก
嗯，
ถ้ากูพูดนะเวลานี้กูคงจะบอกว่าโอ้โหมันไม่ควรไม่สมเหตุสมผลเลยครับการที่จะแบบมาลากแล้วก็เฉือนออกไปทั้งที่จริงๆแล้วตรงนั้นนะมันไม่ควรจะมีการลากด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีเป็นแนวหิน
แบบ
เออ
เออฝรั่งเศสมึง
พี่มาตอนไหนวะ
มันพีมาสักพักแล้ว
那如果这样的话，
ในด้านเวลานั้นน่ะกูมองเลยนะมันไม่ควรจะตรงได้เฮียคือ
嗯，也是可以的。
ตามหลักการลากเส้นของแผนที่แล้วอ่ะ
在这个位置，估计这个位置
เตเตเตโบ
มันไม่คว
等一下要消心的不行了，
รจะตรงเพราะอะไรครับเพราะ
ซือเมตาอี
มันไม่เหมือนกับการลากเส้นแผนที่ในปัจจุบันที่เรารู้
เท
是吧？
ว่าเออตรงไหนมันมีอะไรบ้างใช่ไหมล่ะเออหรือ
好像可以
อืม
แบบจะลากดื้อๆอะไรเงี้ย
这个多少四
มันก็มีแต่ว่าในอดีตอ่ะส่วนใหญ่เขายึดตามหลักภูมิศาสตร์หรือแบบพวกภูมิประเทศเขาไม่ได้แบบอยู่ดีก็แบบนึกถึงแบบโอ้ยอยากจะเอาตรงนี้สามเหลี่ยมอยากจะเอาตรงนี้วงกลมอยากจะเอาตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมมันไม่ได้ครับ
มึง ใช่ คือที่เฮี้ยคือด้วยการที่แบบว่าแม่งไอ้มันเคยวาดแบบแปลกๆอ่ะมึงเห็นแอฟริกาใช่ไหมแม่งมีขีดตรงตรงดิ่งตรงแดวเลยเฮี้ยแอฟริกาแบบ
？OK，嗯，中间那个还是这么上。
คือมันมั่วบ้านงานมากตอนนั้นแต่ว่าแถวเนี้ยมันแบบอยู่กันเป็นสัตว์เป็นส่วนอยู่แล้วไง เออแล้วแบบ
เออ
啊，
มีการอ้างอาณาเขตมีภูมิประเทศสลับซับซ้อนแต่ว่าแอฟริกาแม่งส่วนใหญ่ก็ทะเลทรายใช่ไหมตอนเหนือเออไม่แปลกเลย
你完全你根本就不需要大家可以小一点，你这样的话不需要
อืม
ก็เลยแบบแบ่งกันแบบโอ้ยเฮียเหมือนเตอร์ติสอะไอ้สัส
啊。
ถึงบอกนะว่าขีดมั่วเลยสัตว์
我今天
คือมึงจะมาขีดเหี้ยอะไรไอ้สัตว์แล้วกูแล้วบอกว่า
เฮ้ย
我们需要四个
เนี่ยแล้วก็เป็นแค่เส้นแบ่งเขตแล้วก็ได้มาคือแบบเดี๋ยวไอ้สัตว์มึงจะแบ่งเขตให้กูได้ไงในเมื่อกูอะเป็นเจ้าของกูอะต้องขีดให้มึงไอ้เหี้ย
อืม
啊，是是是是，我是猪，我是猪。
แต่เอาจริงลาวใกล้ประเทศจะล่มสลายนะไปคุยกับเขาดิเออ มาอยู่ไทยเปล่าหนุ่มมาอยู่ไทยเปล่า ไม่ใช่มาอยู่ไทยแบบ
มา
ใช้สกุลเงินไทยป่ะครับน้องเออกลายเป็นรัฐไทยแล้วเราจะให้แบบใช้เงินไทยนะเอาเปล่า
แชร์บอกชวนมาอยู่ต่อ
这还有隧道了
แต่ลองนึกถึงผลกระทบดูว่าถ้าสมมติไม่ใช้จริงๆอะ
啊
เงินไทยมันจะแข็งขึ้นขนาดไหนวะแข็ง
啊！
โคตร
หรืออ่อนลงในประเด็น
这地方不得了啊！
โคตรพ่อโคตรแม่แข็งเลยอะ
แข็งมันทำเลย
给我这种
เออ
ไอ้อะไรอะ
小弟斩剑死了！
อะไรวะนะ
โจ้ไปนี่มึงนี่น่าจะมาเรียนสายรัฐศาสตร์เหมือนกูนะเนี่ยลองมานึกดูโอ้ยเฮียตกใจหมดสัตว์เย็ดแม่
哇！哦，他现在爬行，他已经
คานไปคานมาเดี๋ยวก็ตายห่ากันหมดหรอกไอ้เหี้ยถ้ามึงแบบไปเผลอ trigger ตอนเนี้ยแต่ตอนนี้ก็คือแบบแผนก็คือเอา ถ้าเราเข้ามาแล้วเราหาถังน้ำมันเยอะๆแล้วไปวางไว้ห้องไอ้นี่อะไรนะเออเหมือนทุก
能，
map อะเนาะใช่ไหมที่แบบ
他这个能碰吗，兄弟？
ไอ้เฮียแต่พูด
วางเตาเผา
啊
กันพูดงี้นะไอ้สัตว์เผาอีกแล้วเหรอ
啊，这个能碰吗，兄弟？
<laughs> เผาหลายรอบแล้วเบื่อเผาแล้ว
啊，还是怎么说啊？
ต้องเรียกว่าไงดีมันไม่เชิงเผาอะมันเป็นแค่เชื้อเพลิงอะเว้นในการแบบเติมเครื่องเออเติม
不能碰是不是？
เป็นน้ำมันเติมเครื่องบด
เครื่องเอาเชื้อเพลิงเติมเครื่อง ใช่
น้ำมันใส่เครื่องบดแล้วเราก็เอาหมูไปบด
ใช
ทั้ง่เป็นๆเกี่ยวทั้งเป็นๆนั่นน่ะ
หมูไปยั่วยั่วบดบด
ไอ้เหี้ยพวกเฮียนี่แม่ง
เกี่ยวหมูทั้งเป็นๆเลย
这里
โรคจิตรับไม่ได้พีต้ารับไม่ได้พีต้ารักสัตว์
有新的东西，
รู้แต่ว่าค่าใครรักสัตว์อะเห็นมันเล่นอันนี้มันก็น่ามันก็รู้สึกแบบไอ้นี่เหมือนกัน
会开始了，会开始。Hi，Hello。
ฆ่าแพะฆ่าหมูฆ่าเฮียอะไรเอามึงเติมเลยเหรอเดี๋ยวมึงไม่ซวยเหรอวะ
哦，他开了。
เฮ้ยเฮ้ยมึงเติมเครื่องเลยเหรอไอ้เชี่ย
哦，拜拜拜。
เชี่ย ขอร้องล่ะ อย่านะ
แดม
鬼开始了吗？
แล้วมันเครื่องบดนี้แม่งเสือกเป็นไอ้นี่นะเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้วงเวทอีกแล้วไอ้เหี้ยทุกครั้งเลยทุกครั้งที่มึงจะเผาหรือทำเหี้ยอะไรต้องมีวงเวท
什么啊啊！这里有新的钥匙来了。
โอ
啊！
เป็นเวสมนต์ไงเออ
เวทเหรอ เวสมนต์ ไปคลิปไลค์กันเลยสุกรู้เฉียว
ฮะไม่เอา
เอ้ยไม่ต้องทำไม่ต้องทำ
ไม่เอาอะไรสาระเหี้ยเล่นเดโวดีกว่าเออ
防住小猪。
แล้วสุกรู้เดี๋ยว
ไม่เอาไม่เอา
มีอะไรให้คุยด้วยเหรอ
มี
มีแต่ว่าจานเจก็บอกว่าโอ้ไอแพดโดน
那现在让我们看看他那个大。
โดนพี่เอาไปแล้วอะเนาะ
โดนพี่หยิบผิด
อ๋อ คงไม่ได้ไปทะเลใช่ไหมเออ
เฮีย
ไม่ได้ไปหรอก
เริ่มแซะเก่งแล้วนายน้องเก่งมาก
เออ แต่ฉันบอกนายแล้วว่าให้ซื้อคอมเอาอีกแล้วเออ
แม่
ไม่เคยฟังไง
เป็นปกติการ
ไม่ฟังฉันนะ
เป็นปกติการเจจะไปเที่ยวทะเลบ่อยๆอ่ะเออ
ไอ้เชี่ย
เออไปเที่ยวบ่อยอยู่แล้วแหละไอ้เนี่ย
ไอ้นาธาน
บ้านนี้ เขาแบบ คือยังไงขาด
มีเงินออกไปเที่ยวบ่อยนะแต่แบบ
ขาดน้ำเกลือไม่ได้อะ
嗯，那这个鬼应该没什么好怕。
น้ำเกลือบริสุทธิ์แบบปนเปื้อนนะ
น้ำเกลือบริสุทธิ์
น้ำเกลือ
ปนเปื้อนเยี่ยว
บอกปนเปื้อน
บริสุทธิ์
ปนเปื้อนนู่นนี่นั่น
ปนเปื้อนเยี่ยวเยี่ย
แต่กูไม่ชอบไอ้ช่องไอ้นี่นะเว้ยเอาจริง มันจะมีช่องหนึ่งที่แบบชอบเอาพวกอะไรนะเอากล้องจุลทรรศน์แบบถ่ายพยาธิอะไรพวกนี้แบบ
ช่องอะไร
ไม่มีพยาธิจริงเหรอคือแบบโอ้ยทุกอย่างมันมีหมดแหละไอ้เหี้ยคือกูน่ารำคาญไอ้สัตว์มึงจะไปส่องนั่นนี่กูดูเหี้ยอะไรนักหนาน่ารำคาญ
มี มี
คือจะบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าวิทยาดิกองที่นี้ชิ้นนี้อยากกินนะสักพักหนึ่งแม่งช่องนี้อยู่ไปประมาณ10
เหี้ย
ปีแม่งส่องหมดทุกอย่างรู้สุดท้ายแม่งทุกอย่างแม่งมีพยาหมดบอกเอ้ยหมดแย่ที่กูถ่ายมาอยากกินหมดเลยนะอ้าว
ใช่
แดกอะไรดีเนี่ย
โอ้ต่อให้แม่งใช้ความร้อนแม่งก็มีเชื้อมีจุลชีพอะไรปนเปื้อนอยู่ดีอ่ะ
热门地啊，他有什么？
กูที่เรียนมาก็เข้าใจดีแหละไอ้เหี้ยป่านนี้คือแบบหำกูก็มีไอ้เหี้ยตูดกูก็มีทุกที่ถึงจะอาบน้ำแล้วไอ้สัตว์
热水。
เอาตูด
เอาตูด
กูเชี่ย ตายหาซะ
คิดถึงบาร์สินะที่ได้
ไอ้เหี้ยทำไมแม่ง ทำไม summon มาเยอะจังวะไอ้หมูเหี้ยนี่เผาแม่งเลย น้องหมู น้องหมูซีซีดพี่มาแล้วค่ะ น้องหมูซีซีด โอ้ยติดไอ้เหี้ยเอ้ยถ้ากูหลบหลังเสาอย่างงี้มันจะจับกูไม่ได้ใช่ไหม อ้าวเฮ้ยเว้นกูบัก
<laughs>
<laughs>
เกมใหม่ก็ต้องบั๊กเป็นธรรมดา
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยบักในเสาแล้วถ้าผีมันตีไม่ถึงนี่กูขำนะเว้ย
P1，对吧
หนุกหนาเลยนะ
？P2，哦，是 P2。
อัปเดตตั้ง1 ปีเนี่ย
อัปเดตตั้ง
มันต้องแก้อะไรหน่อย
แต่ตอนนี้
ปีหนึ่งนะเออ
กูรอพวกมึงมานานมากเลยนะไอ้น้องซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้กูคิดว่าแม่งจะอัปเดตจนกว่ากูจะเรียนจบอะดูสภาพแล้วไอ้เหี้ย map ละปีละปีไอ้เหี้ยตั้งแต่กูเรียนปีแรก
ก็ไม่แปลกนะมันไม่ได้เกม
ยัน
好，一个样。
เองนั่นแหละ
อ่ะหมูอุดอุดพร้อมบทแล้วครับ
เล่นแบบ VR
เครื่อง
我东西下来不行了，现在。
พี่ พี่อยากให้พี่อยากให้พี่แบบหัวใจวายเหรอวะไอ้น้อง
เอ้ยเขาไม่หัวใจวายด้วย
กูอยากชอบเลย
哦，那个钥匙
อะไรแบบนี้หรอกนะ
เฮ้ย
在哪里啊？
กูก็แก่แล้วเออ
แถม
ร่างกายไม่ค่อย
ไอ้เก๋
ควยยังขิง
แข็งแรง
这就是我们出生的地方吗？
เฮ้ยกูไม่ไหวแล้ว มึงเป็นเด็กรุ่นใหม่หัวใจรักชาติรักบ้านเมืองไอ้เหี้ย
เด็ก Gen X Y Z
เฮ้ย
มึงจะเหมาหมดเลยเหรอ
ใช่
ไม่เหมาเบบี้บูมไปด้วยเลยนะ
<laughs> ไม่เอาอ่ะ ไม่โอไม่โอ
他不用
อนาคตไงเด็กเบบี้บูมแน่
2004
เด็ก Gen X
自 动下，
Y Z
根本不需要他们
อยากเห็นอุลตร้าแมนวายอะครับเห็นแต่อุลตร้าแมนเอ็กกับอุลตร้าแมนแซดแล้วอะอยากเห็นวาย
世界。他这是孩子们进化。
อุลตร้าแมนวายอ่ะทำไมชื่อมันแปลกๆอย่างเงี้ย อุลตร้าแมนอยู่ไหน
ไม่มีแล้วแหละ
อุลตร้าแมนอยู่ไหน
เร็วเร็วรีบมาช่วยกันหน่อย
อิ้วโคตรน่ากลัวเลย อิ้ว
อะไรวะ
อันนี้มันรูปแบบเขาเอามาเล่นมุกไงรูปเนี้ยบอกว่า เวลาไปบ้านเพื่อนแล้วบ้านเพื่อนมีหมาใช่ไหมแล้วบอกว่าเข้ามาเลยหมาไม่กัดแล้วอันนี้คือภาพประกอบไป
โอ้ยเฮียหมาไม่กัดไอสัตว์ไอเฮียทีไวรัสนี่ไอสัตว์
อิ้วเลยกูอิ้วเลยกูไม่เข้า
หมาไม่กัด
ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
หลอนตาเลยนะเฮ้ยแบบตอนอันนี้กูเห็นตอนคืนไปกูเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปกูสะดุ้งเลยเว้ยกูตาสว่าง
<laughs> ตาสว่างเลยอะ
กูตาสว่างเลย กูบอกเหี้ยเพจอะไรเนี่ยโอ้ยเหี้ยเพจเล่นมุกตลก
เรามีหมูห้าตัว
ลบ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 ้
เย
สยบปาก
มึงไปหาหมูได้เลยพวกเฮียทำงานบ้างไอสัตว์ทรงงานบ้างควย พวกเจ๊กไอเฮียไป กูด่า
พวกวัยรุ่น
กูด่าได้หมดแล้วแม่งก็เข้าตัวกูหมดด้วยนะไอ้เฮีย
เจ้าพวกวัยรุ่น J3K
<laughs>
ฮะ
ไม่ใช่ J2K อ่ะ J3K
ฮะ
What is that จันไหม
ในเพจบอกว่า
เดี๋ยว
เมื่อเธอบอกว่าไม่เคยไปไหนกับใครและนี่คือรูปประกอบ
รูปปลากรอบเหรอ
เออรู้ดูต้องมองดีๆต้องมองสายตาที่ดี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว What the fuck อะไรวะนั่นน่ะ
กูงงเลย
เฮ้ยถ้าสมมติว่ากูกระโดดไปตรงเครื่องบดกูจะตายเลยใช่ไหมเอออยากลองนะแต่แบบไม่เอาอ่ะเดี๋ยวซวย
เพจกลุ่มนี้มันคุณภาพ
อัปเดตนานจังเลยว่าเกมเหี้ยเนี่ย
这个骨头什么用？
มีคนทำแค่ 3 คนเองมั้ง
什么here？跟着你来，
เออ
ไม่หมายถึง
没
ใครก็ได้ไปกดปุ่ม
กิ๊กมึงเนี่ย
No
ทีใครก็ได้กดปุ่มทีซอยไอ้แน่ซอยไอ้แน่ซอย
啊，
<laughs> ทำไมยิ่งพูดยิ่งจังไรวะ หืม
ข้าวผัดปูอะ
没有钥匙，
อาโบลาเบกาบึกำไปเลยพวงแต่ว่า
这是什么？啊，
เอ้ยของจริงนะเว้ย
小灯光。
ได้ข้าวผัดปูของแท้เลยเนี่ยได้ปูคุ้มด้วย30 กว่าบาทได้ปูประมาณ6ประมาณ10 ตัวในถุงในกล่องเดียว
อ๋อ
คุ้มมาก คุ้มมากเลยเว้ยปู10 กว่าตัวในกล่องเดียว
ปูไทยโอ้เหี้ย
ตัวเฮีย กูเชียตกใจหมดพ่อมึงไอสัตว์ใครสั่งใครสอนเนี่ยมาโผล่ผ่านหน้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งเหมือนเนี่ยเอ้ยอย่ากดอย่า
คุ้มจริงเลย
ถ้ามึงกดเมื่อไหร่มึงกับกูสิ้นสุดความเป็นเพื่อนกันแค่นี้เย็ดแม่
จิ๊บ
ว่า
เมื่อแฝดสยามไม่อยากเห็นหน้ากัน
เอาวะแบบสยามไม่อยากเห็นหน้ากัน
เออเมื่อแบบแฝดสยามแบบทะเลาะกันแล้วเกลียดขี้หน้ากันจะทำไงดีวะ
อะไรพาย แยกร่างเหรอ
กูว่าแล้ว
แยกร่างเหรอ
ไอ้ไม้กูว่าแล้วมึงต้องเล่นมุกนี้เฮีย
นึกอยู่ดีก็นึกมุกเอาอะเมื่อแฝดสยาม
เออเอาเลย
เมื่อ เมื่อแฝดสยามเกลียดอยู่ดีๆก็รู้สึกเกลียดขี้หน้ากันขึ้นมา
อ่าฮะ
แล้วก็แบบนึกสภาพแบบมันก็อยู่ติดกันแต่แบบไม่เกลียดกันอยู่อะ
เอาแบบหัวติดกันอะนะ
เออ
ไม่
อ๋อ
ตัวก็หัวเอาสักอย่างเนี่ย
อืมใช่อืม
ไปละครับ
พี่อยู่เนี่ย จะเป็นซีรีส์
น้องชินวัตรมาหาไอ้ซา แล้วเหรอ
กะเอลแมนจะไปหาพิสาหกิจเอลแมนแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่คือแบบเป็นอะไรกับเอลเวนวะกูสงสัยตั้งนานแล้วเรื่องอะไรวะพี่
这个是狂暴吗？
อะไรนะ
ไม่บอกหรอก
那也不是。
อะไรนะ
เรื่องอะไรวะบอกพี่เลยดิ
อี อี อีเล่มมุกอะไรนี่เมื่อกี้ไม่ เข้าใจ
Fairy Tail เหรอ Fairy Tail เอลแมนเนี่ยเอลแมน
ไม่ ว่าชื่อสาหกิจสามารถต่อท้ายด้วยอะไรก็ได้
มึงจะให้กูเป็นทุก
ก็เหมือนกับกะเพราหมูกรอบไปแหละ
สห กิจ
มึงจะให้กูเป็นพระเจ้าหรือไงวะไอ้เหี้ยโอ้
จะ
my god โอ้ fucking god อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มาเร็วคุณ Jeeper Tv
มึงจะให้กูทิ้งเพื่อนพวกนี้แล้วไป
啊，这个城市，
ทิ้งแม่งเลย
ลุยกับมึงอย่างนั้นเหรออ่ะได้เอ้ยไม่
<laughs>
我手上是头猪吗？
พี่กูต้องทิ้งแบบเกรียนๆเว้ยไม่ได้
怎么操作？
ลาก่อนนะโลกมนุษย์ตายเออ
直接给他。有人倒了。
มาจานเล่นจานไม้ เรามาเล่นกันเถอะ
ด้วยพลังกัญชากำเนิดมาคู่กาย
คู่กัน
ดูพี่ในดิสนะน้องพามาดูกันมาน้อง มาดูพี่จะมีกำลังใจเล่นเกม
น้องพอสัมภา
Enough already.
What's that?
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูเชิญเรียงตัวเลยมา
ซาร่า
วัน เอ
ใคร
ลบทิ้งไปแล้วกูยังไม่ได้โหลดคือกูยังไม่ได้โหลดมาเลย
อ เออโหลดโหลดมาเลยโหลดมาเลยตอนนี้เลยให้เวลาเว้ยเออ
อ่ะดูนะครับ 8.83 จิกใช้เวลากี่นาทีนะฮะ ตอนนี้ ทุ่ม 42
เออ
กดโหลดแล้ว กี่นาทีนะฮะลองมาดูกัน
เหยียดเคอนาธานเป็นผีเหรอ ใช้ได้ใช้ได้ ต่อไปได้เป็นไอ้อ้วน
มันน่าจะเป็นบาทหลวงนะ
เหยียดเขาหรอทำไมเหยียดเขาอย่างนี้
ไม่เขา
เขาแค่บอกมีเนื้อไม่หนุน What the f
What's it that? เล่นเกม มา เป็นเกมที่ซื้อมา 100แล้วเล่นคุ้มที่สุด
โหลดอยู่
ก็เพราะว่ามันเล่นได้ตั้ง8 ปีเลยไงพี่
ใช่ กลับมาดูลาฟ
แต่ปีเท่าลุงคนแถวบ้านอยู่อ่ะ
ดูลาฟดิ <laughs> ลาฟเล่นแค่3 ชั่วโมง
เออ
<laughs>
จะเล่นต่อปะล่ะจะเล่นปะล่ะ
อืม
ซื้อมา300 เล่น 3 ชั่วโมง
ก็ได้ก็ได้ถ้าอยากให้กูเล่นก็ได้นะเออ
จะเล่นปะล่ะไป
เล่นเลยหัวเซิร์ฟมันไอ้ไม้อยู่แล้วเออกูไม่
ไล่เริ่มใหม่
เออ
เล่นก็ได้เพราะว่ากูแม่งเล่นจบไก่ไม้ไปแล้ว
รีบจบไง
เดินเรือล่องเรือไง
เฮียรีบจบที่หาย
สงครามอยู่ในความยากเข็ญ
เอ้ยพีมึงกดปุ่มอะไรวีอ่ะเดี๋ยวกูลองดิ
อ๋อเอ้ยไม่ได้กดนะอ่ะทำไมมันพูดเองวะเนี่ย
ฮัลโหล มันเปิด auto ไอพีไปปรับใหม่มาไปปรับใหม่
What? อยู่ไหนอยู่ไหน
ตั้งค่าปุ่มมาแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ละออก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 ตั้งค่าอะไรวะวิเสียงเหรอแป๊บนึง
ตั้งค่าเสียงเหรอ
นี่ไง ไมโครโฟน แล้วก็มีกดปุ่มว่าพูด นี่กดปุ่มว่าพูดแบบนี้
แชทเสียง แชทไปเสียงเปิดใช้งาน แล้วก็เปิดใหม่กดปุ่มเพื่อพูดโอเค กดคโลกดตัวไหนนะตัววีอ่ะ
เดี๋ยวกดเดี๋ยวไปดูตั้งค่าปุ่ม
เออเดี๋ยว
กด
ตั้งค่าปุ่ม
อ่าเดี๋ยวกดพอพูดกด E อ๋อกด E แล้วเหรอเดี๋ยวนี้โอ้โห มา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 ลองดู เดี๋ยวลองกด E นะ
โอ้โหลดเสร็จแล้วว้าว
สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
2 นาทีเอง
สวัสดีครับ
น้องพีได้ยินพี่ไหมทำไมเสียงกูมันไม่ก้องเลยวะ
สวัสดีครับ อ๋อ เปิด กดตัวทีอ่ะไปเดี๋ยวไปของผมมันกดตัวทีอ่ะ
ฮัลโหล โอ้ตัวทีจริงด้วยไอ้น้อง
ทำไมเดโวเป็นรูปโลกวะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ นัด
เปลี่ยนเป็นตัว
เป็นปะ
เลยเปลี่ยนโลโก้
เปลี่ยนเป็นตัววีดีกว่า
ของมึงเป็นปะไอคอนของเดโวเป็นรูปโลกอ่ะ
กู
ไม่เป็นนะ
เออกูเป็นรูปโลกวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูไม่เข้าใจเอ้ยเดี๋ยวกูขอลองอะไรใหม่แป๊บนึงนะเพื่อน
เข้าใจ
ได้เวลาฮีโร่แล้ว
กัมปากาไปเลย
ไม่รูปเดโวกูเป็นรูปโลกอ่ะงงเลย
กัมไปเลยกวง
วิดีโอครับก็บอก
มอลลี่ นาธานแซม
อ่ะมันอยู่ในไฟล์ก็เป็นไอ้นี่นะอยู่ในไฟล์ก็เป็นรูปเดโว
เออกูไม่เข้าใจเหมือนกันนี้น่าจะบั๊กแหละ
แต่พอออกมา